จะเอาไปไหน เจ้าของเขาจับนะไปวางไว้ เอาไปเก็บ ไม่ใช่ของเรา อืม <laughs> ทำไมหรอ จะตกท่อ <laughs> อะไร ไปไหนครับ ไปไหนลูก รถมารถมารถมา จะไปไหน จะไปไหนบอกแม่สิ กลับมาปื้ม ระวังล้ม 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 ดูป๊าป๊าก่อนป๊าป๊าเสร็จยัง ป๊าป๊าเสร็จยัง คันตูดอะเนี่ย อยู่บ้านเฮาคนบ่เรียน
เดี๋ยวหนีบมือลูกพอละพอละพอละอย่า
อย่าเปลี่ยนเล็บนะเธออย่าเปลี่ยนเล็บนะได้เปลี่ยนจริงๆนะ
อย่าอย่า
อย่าเปลี่ยนเล็บเหรอ
ของเก่าเพิ่งจะหายดำ
อ่า อ่าอย่าได้เปลี่ยนใหม่
<laughs> จะเพิ่มของใหม่แล้วเพิ่ม พอแล้วพอแล้วไม่ขี้ดื้อ